ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้เอาละยังไงแทนใครกันนะบุรีรัมย์จัดของหนักเสริมหัวหอกใหม่ล่าตาข่ายในฤดูกาลหน้า โดยการนี้ทางด้านของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์เตรียมที่จะสอยคริกเกอร์โมราเอสกองหน้าแซมบ้าล่าตาข่ายในฤดูกาลหน้าซึ่งงานนี้บุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกเตรียมที่จะเสริมแกร่งเพื่อจะสู้ศึกในฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะรายการใหม่ถ้วยใหญ่ของเอเชียล่าสุดนั้นพวกเขากำลังจะได้ตัวคริกเกอร์โมราเอสหัวหอกแซมบ้านักเตะในสังกัดของทีโก้รุยซานโตเข้ามาเสริมเกมรุกโดยตอนนี้ทางด้านของคริกเกอร์โมราเอสนักเตะฟรีเอเจนต์อยู่ด้วยนะฮะซึ่งสำหรับบุรีรัมย์เองนั้นกำลังเสริมทัพอย่างต่อเนื่องหลังมีข่าวกับทางด้านของอาชิสเบิร์กจากซารัมโบสเคอร์ติสกูสแล้วก็นิวเอเชริสแล้วก็พิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลในขณะนี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับโดยเฉพาะเซตที่ 2 โค้ชยะกลางสาเหตุวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชนะทีมชาติเซอร์เบียไม่ได้อีกครั้งโดยควันหลงหลังเกมการแข่งขันระดับโลกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 1 เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยดวลเดือดอย่างสุดระทึกท็อปอันดับที่ 4 ของโลกอย่างทางด้านของทีมชาติเซอร์เบียก่อนจะพ่ายไปอย่างสุดมัน 0-3 เซต 13-25 27-29 และก็ 19-25 ล่าสุดโค้ชยะณัฐพล ศรีสมุทรนาถหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยถึงสาเหตุทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไม่สามารถ ปิดเกมเอาชนะทีมชาติเซอร์เบียท็อปอันดับที่ 4 ของโลกได้โดยเฉพาะเซตที่ 2 ในครั้งนี้ซึ่งน่าเสียดายที่เซตที่ 2 นิดหนึ่งครับแต่ว่าในการเล่นเราก็ใช้เด็กใหม่ลงไปเยอะในช่วงเซตที่ 2 แล้วก็เซตที่ 3 ก็สามารถเล่นได้โดยเฉพาะนุกนิกและก็โมเมก็ในความคิดนะฮะก็คิดว่าอนาคตต่อไปเด็กใหม่ที่เราเอาเข้ามาตรงนี้น่าจะช่วยทีมได้ในอนาคตอันใกล้นี้เขาต้องหาประสบการณ์เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเกมนี้เราเก่งไปนิดหน่อยและก็ทำให้ความเครียดกลับมาทำให้เกมมันไม่ค่อยไหลลื่นพอเอาเด็กใหม่ลงไปเล่นมันก็ลื่นก็เสียดายถ้าเซตที่ 2เราชนะเราก็จะกดดันเขาในเซตต่อไปได้เพราะว่าเด็กเรานั้นเริ่มมาดีแล้วนิดเดียวเองเราไปเสียท้ายๆเกมที่ 2 และก็ 3 แต้มที่มันยากมากเลยนะอยู่เพราะว่าการเสิร์ฟดีในช่วงท้ายเกมด้วยก็จะให้เด็กๆในครั้งนี้ดูวิดีโอทำความเข้าใจเพื่อจะแก้ไขเพิ่มเติมกันต่อไปในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ความรู้สึกของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยดวลท็อป 4 ของโลกในครั้งนี้โดยควันหลงหลังเกมการแข่งขันระดับโลกนะฮะวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2024 สัปดาห์ที่ 1 ณ เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยดวลเดือดอย่างสุดระทึกท็อปอันดับ 4 ของโลกอย่างทีมชาติเซอร์เบียก่อนจะพ่ายไปอย่างสุดมันไป 0-3 เซต 13-25 27-29 และก็ 19-25 ซึ่งความรู้สึกของแฟนบอลเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยดวลท็อปอันดับที่ 4 ของโลกเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกนะฮะไทยแลนด์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วพวกคุณคือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาไม่มีอัชราพรทำให้ทีมไทยเสียความแข็งแกร่งในเชิงรุก คอมเมนต์ต่อมาน่าเสียดายในเซตที่ 2 ไทยแลนด์สมควรจะเป็นผู้ชนะนะคอมเมนต์ต่อมาฉันรู้สึกว่าวิธีการเล่นของไทยดูแตกต่างมันไม่เหมือนเคยคอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์สมควรชนะอย่างน้อย 1 เซตคอมเมนต์ต่อมาสู้ต่อไปไทยแลนด์หวังว่าแมตช์ต่อไปพวกคุณจะชนะได้นะคอมเมนต์ต่อมาเซอร์เบียได้เปรียบในเรื่องของความสูงนะคอมเมนต์ต่อมาบอลเร็วของไทยดูไม่เหมือนเดิมคิดเหมือนกันหรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาเซต2ไทยนำห่างมากถึง5แต้มควรจะเป็นผู้ชนะได้แล้วนะในครั้งนี้ถ้าผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ วิเคราะห์บอลไทยลีกฤดูกาล 2023 นัดที่ 19 อุทัยธานีปะทะกับทางด้านของบุรีรัมย์โดยกันนี้ผมจะเตะกันในเวลา 19 นาฬิกาในช่วงของเย็นวันนี้ณสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play True Vision แล้วก็ทรีบอร์ดแบนกิก้าทีวีโดยกันนี้สถิติ 5 เกมหลังสุดของทางด้านของทั้ง2ทีมนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรเริ่มไปที่ทางฝั่งทางด้านของอุทัยวันที่ 6 เดือน 4 2024 อุทัยชนะขอนแก่นไป 2-0 20 เดือน 4 2024 เทโรชนะอุทัยไป 1-0 27 เดือน 4 2024 สุโขทัยแพ้อุทัยไป 1-3 วันที่ 3 เดือน 5 2024 อุทัยธานี ชนะตราด FC ไป 3-1 แล้วก็ 13 เดือน 5 2024 ลำพูนแพ้อุทัยไป 1-2 โดยทางด้านความพร้อมของทางฝั่งอุทัยธานี FC ทำผลงานเกมล่าสุดบุกไปชนะลำพูนวอริเออร์ 2-1 ส่วนในลีกแข่งทั้งหมด 28 เกมชนะไป 9 เสมอ 8 แพ้ไปทั้งหมด 11 หมายทั้งหมด 35 แต้มรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนน ความพร้อมในเกมนี้จักรพันธ์ปันปีกุนซืออุทัยธานี FC จะไม่มีวัฒนาพลายนุ่มที่ติดโทษแบนนอกนั้นแกนหลักพร้อมจะลุยสุมัญญาปุริสายณรงค์จันทร์เสวกวินเรียนไวเดโชจีเรนฮามัสริคคันโดซันโตชเบนจามินเจมส์เดวิส ส่วนทางฝั่งนะผมสถิติ 5 เกมหลังสุดของทางฝั่งบุรีรัมย์นั้นก็จะมีวันที่ 20 เดือน 4 2024 ราชบุรีแพ้บุรีรัมย์ 1-4 24 เดือน 4 2024 บุรีรัมย์เสมอลำพูน 1-1 27 เดือน 4 2024 บุรีรัมย์ชนะเมืองทองไป 3-1 4 เดือน 5 2024 นครปฐมแพ้บุรีรัมย์ไป 0-2 และ 12 เดือน 5 2024 นะฮะบุรีรัมย์เสมอการท่าเรือไป 1-1 โดยการนี้สภาพความพร้อมทางฝั่งทางด้านของบุรีรัมย์เนี่ยทำผลงานในเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอทางด้านของบุรีรัมย์นะฮะไป 1-1 ส่วนในลีกแข่งขันทั้งสิ้น 28 เกม ชนะไป 18 เสมอ 9 แพ้ไป 1 ไม่ทั้งหมด 63 แต้มรั้งอันดับ 1 ของตารางคะแนนโดยความพร้อมในเกมนี้จอร์จินโญ่กุนซือบุรีรัมย์จะไม่มีพรรษาเหมวิบูลย์คิมมินทยอกที่ยังบาดเจ็บส่วนด้านนฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมต้องลุ้นเช็คฟิตส่วนกรันคาซิสธีรทรบุญมาทัน ลูคัสคริมปิมศศลักษณ์ไหประโคน สุประชัยใจเด็ด และก็กริเยแม่บิสโซรีแกนหลักพร้อมจะลุยในครั้งนี้ ซึ่งบทวิเคราะห์ในเกมนี้เจ้าบ้านอุทัยธานี FC 3 เกมที่ผ่านมาผลงานชนะรวดนะฮะยิงไป 3 ประตู ส่วนผลงานเกมในบ้าน 8 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครมาแล้วคือชนะไป 2 เสมอ 6 โดยทีมเยือนบุรีรัมย์เนี่ยคว้าแชมป์แน่นอนอยู่แล้ว 100% โดยผลงานในช่วงปี 2024 ไม่แพ้ใคร ส่วนเกมนอกบ้านชนะรวดไป 2 เกมยิงไปทั้งสิ้น 6 ประตู ทั้ง 2 ทีมเจอกันเล็กแรกบุรีรัมย์ชนะไป 4-0 ซึ่งผลที่คาดอุทัยธานี FC มีทีเด็ดนะฮะเสมอ 1-1 ในครั้งนี้อย่างแน่นอน เป็นแต่ว่างานนี้ก็ไปดูแล้วก็ไปรับชมแล้วก็ไปเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโค้ชแบนรับแบงคอกขาดสมาธิไปเยอะหลังบุกพ่ายโปลิศเทโร FC นะโดยกุนซือทางแข้งเทพนะฮะไม่โทษนักเตะรับตนสร้างแรงจูงใจได้ไม่ดีพอหลังบุกพ่ายมังกรโล่เงินในครั้งนี้ซึ่งโค้ชแบนทัตวันศรีปานได้เปิดเผยหลังเกมที่ทรูแบงคอกบุกไปแพ้โปลิศเทโร FC ไป 0-3 ศึกไทยลีก 2023 นัดที่ 19 เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมโดยโค้ชแบนได้เปิดเผยว่าช่วงท้ายมันเป็นช่วงที่ต้องการจะสร้างแรงจูงใจพอสมควรในการที่จะลงเล่นอาจจะทำให้ บิวส์แรงจูงใจในการที่จะลงไปเล่นและอาจจะมีบ้างที่สมาธิหรือโฟกัสมันไม่ค่อย 100% ทำให้เล่นด้วยความผิดพลาดจากการเล่นที่เรานั้นไม่มีสมาธิมากพอสมควรก็ไม่โทษเด็กก็อาจจะเป็นผมด้วยซ้ำไปในครั้งนี้ที่ไม่สามารถสร้างแรงจูงใจในช่วงท้ายในครั้งนี้ได้เพราะว่ามันเป็นฤดูกาลที่ยาวนานพอสมควรกับการที่จะเล่นแต่มันก็ห่างมันเลยทำให้เขาคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแชมป์ได้ก็เลยขาดสมาธิไปเยอะส่วนหนึ่งเราเองก็อาจจะโฟกัสไปนัดชิง FA คัพกันเยอะด้วยฤดูกาลที่ยาวนานมันทำให้แรงจูงใจตกลงไป เราไม่โทษเด็กนะมันคือความผิดพลาดของเราเองที่ไม่สามารถขยับขึ้นมาได้ความผิดพลาดส่วนบุคคลค่อนข้างจะเยอะการรับส่งบอลจ่ายบอลการแก้ไขสถานการณ์ไม่ดีพอทำให้เกิดความผิดพลาดในครั้งนี้พอเสียประตูทำให้เรานั้นต้องเร่งเกมพอเร่งเกมก็ยิ่งเสียก็มีความผิดพลาดก็ต้องสร้างสมาธิกันใหม่ยอมรับว่าเทโรเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าเขาเล่นด้วยความชำนาญการกว่าในการลงสนามในนัดนี้เล่นเกมรับแล้วโต้รอคอยข้อผิดพลาดของเราที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ก็เป็นแบบนั้นจริงๆอย่างที่เราบอกไปความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้เรานั้นเสียประตูและเกมโต้กลับก็เสียประตูมันก็เป็นเรื่องปกตินะที่มาเปิดเกมรุกเอา3คะแนนก็แก้ไขสถานการณ์ส่วนบุคคลได้ไม่ค่อยดีด้วยเสียบอลเยอะแต่ก็ไม่ได้โทษเด็ก 100% หรอกนะมันเป็นที่เราสร้างเรื่องแรงจูงใจในการเล่นใน2นัดที่เหลืออยู่ให้กลับมามี3แต้มและก็เป็นแชมป์ให้จงได้โค้ชแบนคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ